แม่หญิงกำลังบาดเจ็บ เจ้าจงไปหาเลือดของชายหนุ่ม มาให้นายหญิงอาบให้เร็วที่สุด
ก็มีเจ้าหนี้อยู่แล้วอ่ะจะต้องไปหาคนที่ไหนล่ะครับ
ไม่ต้องถามให้มากความ ข้าสั่งอะไรเจ้า เจ้าก็จะทำอย่างนั้น แล้วห้ามให้แม่หญิงรู้เป็นเด็ดขาด ว่าเลือดที่มาอาบ ไม่ใช่เลือดของเจ้าพงนคร เข้าใจไหม
ครับ คุณบรรดาสา
ถ้าข้าปล่อยเจ้า แม่หญิงคงโกรธข้าแน่ สิ่งที่ข้าช่วยได้ ก็เพียงแค่ แก้เครื่องพันธนาการให้เจ้าเท่านั้น เมื่อเจ้าตื่นมา เจ้าถึงรีบไปซะ
แกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใคร
เจ้าอย่าเสียงดังไป
แก แกเป็นเจ้านายของไอ้โรสใช่ไหม แกบอกมาสิแกต้องการอะไรแกจับฉันมาทำไม
ข้าบอกว่าเจ้าอย่าเสียงดัง
แกจับฉันมาทำไมแกบอกฉันสิแกจับฉันมาทำไม
ข้าไม่ได้ต้องการอะไร ข้าข้าเพียงแต่
คุณบรรดาสา เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อะไร
เออ เจ้าพงนี่ฤทธิ์มันมากครับ ผมว่าคุณอย่าอยู่ใกล้มันดีกว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย คุณบรรดาสาไปรอผมที่กระท่อมดีกว่าครับ ผมจัดการธุระที่นี่เสร็จแล้ว ผมจะตามคุณออกไปเองครับ
ก่อนสิปล่อยฉันก่อน ปล่อยฉันก่อนสิ แกต้องการอะไรแกบอกฉันมาสิแกต้องการอะไร แกจับฉันมาทำไม
ไอ้จักร นายโสมมากินน้ำมนต์ของข้าหรือยัง
เรียบร้อยครับ
แล้วคุณโฉมเป็นไงบ้างวะ
คุณโฉมมันดิ้นทุรนทุรายใหญ่เลยอ่ะ แล้วหน้าตาคุณโฉมมันน่าเกลียดมากอ่ะแผลผุพองเต็มไปหมดอ่ะ ฉันว่าฉันตาฝาดเลยไปดูให้เห็นชัดๆกับตาหน่อยอ่ะ แต่ไปไม่ทันคุณโฉมหนีไปซะก่อนอ่ะ
อือหือ แล้วแกปล่อยให้คุณโฉมหนีได้ยังไงวะ
ฉันก็ไม่อยากเชื่อว่าคุณโฉมจะวิ่งเร็วขนาดนั้นด้วย
คนธรรมดาน่ะนะ ต่อให้วิ่งเร็วขนาดไหนก็ตามคนที่หนีด้วยอาคมไม่ทันหรอก เอ็งเชื่อข้าหรือยังไรจ๊ะฮะตอนนี้เอ็งเชื่อข้าแล้วใช่ไหม ว่านางโฉมน่ะมันมีมนต์ดำจริงๆ
ผมเชื่อแล้วครับ แล้วก็ต้องขอโทษแม่เฒ่าด้วยนะครับ ที่ก่อนเนี่ยผมไม่เชื่อ แล้วก็กล่าวล่วงเกินแม่เฒ่าไว้เยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ข้าเข้าใจคนหัวสมัยใหม่อย่างเองดี
แม่เฒ่าครับ แล้วทำไมน้ำมนต์ของแม่เฒ่าถึงทำให้คุณโฉมเป็นแบบนั้นไปได้ครับ
นั่นน่ะ อาจจะเป็นหน้าตาที่แท้จริงของมันก็ได้
เฮ้ยล่ะ แกผ่านกันไปแล้วอารูปหน่อยวะ
รูปได้แล้วค่ะ ตรีมหาเวท ธูปเทียนสีดำ เป็นธูปเทียนที่พวกศึกษามนต์ดำใช้จุดบูชา นี่เทวรูปเจ้าแม่แห่งมนตรา
นี่ภาพเขียนคุณโฉมครับ
เอ็งไปถ่ายรูปนี้มาจากตรงไหน
ขายที่ผนังห้องเหนือแท่นบูชาพวกนั้นเลยครับ
ถ้ามันแขวนอยู่เหนือแท่นบูชา มันต้องไม่ใช่ภาพเขียนธรรมดาแน่
นี่แม่เท่าหมายความว่าไง
ๆข้าเคยรู้มาว่า พวกที่มีมนต์ดำมันจะใช้วิธีถอดจิตไว้กับภาพเขียนของมัน เพื่อที่เวลาร่างกายของมันถูกทำลาย มันจะได้ไม่ตาย นางโฉมมันอาจจะใช้วิธีถอดจิตไว้กับภาพเขียนนี้ก็ได้ แต่วิธีถอดจิตเนี่ย มันเป็นวิธีที่พวกศึกษามนต์ดำโบราณใช้กันนี่นะ มันเป็นวิธีชั้นสูง ซึ่งมันน่าจะหายไปกว่าร้อยปีแล้วนี่
ถ้างั้นหมายความว่าคุณโฉมนี่ อายุมากกว่าร้อยปีเหรอครับ
แต่ ดูคุณโฉมยังดูสาวแล้วก็ดูสวย ไม่เห็นเหมือนคนที่มีอายุร้อยกว่าปีเลยอะ
หรือมันจะใช้วิธีอาบเลือด
วิธีอาบเลือด
ใช่ พิธีอาบเลือดเป็นพิธีโบราณ ที่เอาเลือดของผู้ชายมาอาบแทนน้ำ แต่มันจะทำให้มันยังคงความสาวความสวยอยู่ได้อย่างที่มันต้องการ
น่า ผู้ชายที่หายไปจากหมู่บ้านไม่เคยกลับมาเลยนะ
เราจะแน่ใจได้ไงครับว่าคุณโฉมเนี่ย เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ
ถ้าข้าได้เห็นภาพเขียนนี้กับตา ข้าจะบอกได้ว่า มันมีมนต์ดำอยู่ด้วยหรือเปล่า
ที่อย่างนั้น ผมจะหาทางภาพเขียนของจริงออกมาให้ได้ครับ
นี่แกจะบ้าเหรอ แกก็รู้แล้วนี่หว่าว่าคุณโฉมไม่ใช่คนธรรมดา แกยังจะเสี่ยงตายเข้ากับภาพเขียนนี่อีกทำไม ฉันว่านะเว้ยเพื่อความปลอดภัยของแก แกกลับไปเลยเว้ย
อย่าลืมไว้ลาด คุณโฉมอ่ะฆ่าน้องเราทั้งคู่นะเว้ย ยังไงฉันต้องเอาภาพเขียนออกมาให้ได้
ใช่ ยังไงก็ต้องเอาภาพเขียนนี้ออกมาให้ได้ เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าอายุที่แท้จริงของนางโฉมเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วมันยังจะช่วยให้เราจัดการกับนางโฉมได้ง่ายขึ้นด้วย ข้าจะกดรูปของมัน พอมันตกอยู่ในอาคมของข้าข้าก็จะจัดการมัน
แต่คุณโฉมคงรู้ตัวแล้วว่าไอ้จ่าเอาลูกให้เขากิน เขาไม่ปล่อยมันแน่
ก็เองบอกข้าเองไม่ใช่เหรอว่านางโฉมเนี่ยมันมีใจกับไอ้จักร แล้วมันยังสั่งไอ้สมิงดงไม่ให้ทำร้ายเพื่อนของเองด้วย ข้าเชื่อว่ายังไงซะมันก็ไม่ฆ่าไอ้จักรหรอก
แต่ผมก็ยังเป็นห่วงมันอยู่ดีอะ เอางี้ไหมฮะ เราทั้งหมด บุกไปที่คุ้มเชียงแรงด้วยกันเลย และระหว่างที่ไอ้จักรเข้าไปเอาภาพเขียน ผมกับแม่เฒ่าก็รออยู่ที่หน้าคุ้ม ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้ช่วยทัน
เองจะลงมือเมื่อไหร่
คืนนี้ครับ
ต้องสาวต้องสวยอย่างนี้สิ สินธุจะได้รักฉันเหมือนเดิม เลือดที่พงละครนี่มันดีจริง
สินทุคงจะเริ่มสงสัยฉันละ ถึงได้เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้ฉันกิน
แม่หญิง แม่หญิงคงต้องรีบรื้อฟื้นอดีตเพื่อทำให้สินทุ รำลึกได้ว่าเมื่อชาติปางก่อนเคยสัญญาอะไรกับแม่หญิงเอาไว้
ฉันพยายามทำมาหลายวิธีแล้ว แต่สินทุก็ไม่มีทีท่าว่าจะจำได้เลย
การผ่านชาติภพ คงทำให้ความทรงจำของสินทุอยู่ลึกเกินกว่าจะรื้อฟื้นในเวลาอันสั้น
และตอนเนี้ย